สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะ ใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งให้หน่อยเร็ว วันนี้นะเราจะมาแกะศัพท์จากข่าวเนาะ จริงๆเราเคยแกะศัพท์จากข่าวมาแล้วรอบนึงก็คือจะเป็นข่าวเรื่องเงินเฟ้อในประเทศไทยใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยก็จะมีข่าวที่แบบเพิ่งออกมาใหม่ สองสาม วันนี้ จริงๆก็แบบจริงๆตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วด้วยซ้ำนะคะ ก็คือข่าวการแบน TikTok ซึ่งแบบน่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนในการเหมือนแบบ เอ้ย ถ้าเราจะเรียนภาษาจากการอ่านข่าว หรือว่าถ้าเราจะเตรียมสอบ แล้วมันจะมีบางสนามสอบที่เขาจะแบบให้เราวิเคราะห์ข่าว ให้เราดึงศัพท์มาจากข่าว แล้วก็ทำเหมือนแบบเป็นอ่านจับใจความอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ โอเค มาเริ่มเลยนะคะหัวข้อของเรานะคะก็คือการแบน TikTok เนาะ banning TikTok นั่นเอง อ่ะ คุณครูก็คัดมาให้จาก สอง ข่าวนะคะ เอ่อ แหล่งแรกเนี่ยจะเป็น เอช ไอ ที ซี เนาะ อืม อันนี้เขาก็บอกว่าอะไร เขาบอกว่า เอฟ ซี ซี regulator Brendan Carr issued a letter to Apple Chief Executive Tim Cook and อ่า ชื่อคนนี้เนี่ยไม่ได้อ่านว่าซันดานะ คุณครูไปเช็คอ่านว่าซุน ซุนดา ซุนดาพิชัยนะ Chief Executive of Google's parent company Alphabet via his Twitter account on June twenty-eighth แล้วก็ เอฟ ซี ซี นะคะ ย่อมาจาก Federal Communications Commission นะ In his letter, Carr urged Apple and Alphabet to remove the social media platform from their apps, alleging an unacceptable, unac- unacceptable national security risk according to ซี เอ็น บี ซี เนาะ อันนี้เนี่ยเราแกะศัพท์ได้เยอะมาก ๆ เลย ศัพท์แรกที่เราจะมาแกะกันคือ เอฟ ซี ซี เออ เอฟ ซี ซี มันย่อมาจาก Federal Communications Commission ใช่ไหมเอ่ยนะ อันนี้เนี่ยจะแปลว่าหน่วยงานของรัฐบาลกลางของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ ก็เป็นชื่อเต็มของเขา อันนี้เขาใช้ตัวย่อเนาะ แล้วก็ regulator regulate regulate เนี่ย เวลาเราเจอคำนี้ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเนาะ regulate เนี่ยมันจะแปลว่าแบบมันจะต้องเกี่ยวข้องกับกฎ เกี่ยวข้องกับการบังคับการออกกฎอะไรอย่างนี้ แต่ regulator เป็นคนค่ะ อ่า เป็นคน คนออกกฎ คนควบคุมนั่นเอง เพราะฉะนั้นแปล เวลาแปลเป็นภาษาไทยมันจะแปลว่าผู้ควบคุมหรือว่ากรรมการ เห็นไหมเอ่ย เห็นความแบบเราแกะศัพท์เราจะได้รู้ไง อ๋อ มันคืออย่างนี้นี่เองเนาะ ต่อมาค่ะ issued issued เนี่ยจะแปลว่าได้พิมพ์ อืม มันจะเป็นศัพท์ทางการเหมือนแบบเราเราเอ่อพิมพ์จดหมายหาใครสักคนนะคะ ก็คือจะเป็นศัพท์แบบทางการเลยเนาะ แล้วก็มีอะไรอีก chief executive มาสองรอบ chief executive จะแปลว่าผู้บริหารสูงสุดเนาะ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้คุณครูว่าน่ารักดี เราน่าจะแบบใช้เป็นประโยชน์ได้นะคะ parent company อ่า parent company แปลว่าอะไร parent company เนี่ยแปลว่าบริษัทแม่ อืม บริษัทแม่ ไม่ใช่บริษัทพ่อแม่นะ บริษัทแม่เฉยๆ ถ้าแปลเป็นไทยนะคะ แต่ parent เนี่ยเข้าใจว่าหมายถึงทั้งพ่อทั้งแม่ แต่เวลาเราแปลเป็นไทยมันจะแปลว่าบริษัทแม่เนาะ อ่ะ แล้วก็ via นะ via เนี่ยจะแปลว่าทางนั่นเองนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก มีคำนี้อีกค่ะ urged อ่ะ urge นะคะ จะแปลว่าผลักดันหรือว่าโน้มน้าว อืม ผลักดันโน้มน้าว พยายามพูด พยายามพูดให้ชักจูง โน้มน้าวอะไรอย่างนี้เนาะ ในจดหมายเนี่ย เอ่อ Carr เนี่ยได้ผลักดันได้โน้มน้าว Apple และ Alphabet นะคะ ให้ถอนออกจากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียจากแอปพลิเคชัน ก็คือเหมือนเขาพยายามโน้มน้าวว่าเอา TikTok ออกจาก App Store อะไรอย่างนี้นะคะ เออ แล้วก็มีอะไรอีก มี alleging อืม alleging อันนี้นะคะ จะแปลว่าโดยให้เหตุผลว่า แล้วก็มีอะไรอีก มี unacceptable unacceptable เนี่ยจะแปลว่าอย่างรับไม่ได้ นี่ อันนี้เนี่ยเราลองมาแตกดู เราจะเห็นว่า accept เนี่ย มันจะแปลว่ายอมรับใช่ไหมอืม un แปลว่าไม่ ไม่ยอมรับ แล้วก็ able อ่า able อันนี้เนี่ยมันเป็น suffix นะคะ พอรวมกันทั้งหมดเนี่ย unacceptable ก็จะแปลว่าอย่างรับไม่ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมี national security อ่า national security เนี่ยจะแปลว่าความมั่นคงของชาติ แล้วก็มีอะไรอีก มี risk risk อันนี้นะคะ จะแปลว่า ความเสี่ยง อ่า ความเสี่ยง เห็นไหมเอ่ย พอเราแกะเนี่ย เฮ้ย ได้มาตั้งหลายคำเลย ทีนี้รวมๆแล้วเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า Brendan Carr เนี่ย ผู้ผู้ควบคุมหน่วยงานของรัฐบาลกลางของสหรัฐอเมริกา ได้พิมพ์จดหมายถึงทิมคุกผู้บริหารสูงสุดของบริษัท Apple และซุนดาพิชัยนะคะ ผู้บริหารสูงสุดของบริษัท Alphabet ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Google ทางบัญชี Twitter ของเขา ณ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนั่นเอง แล้วก็ในจดหมายของเขาเนี่ย คาร์ผลักดันโน้มน้าว Apple และ Alphabet ให้ถอนออกจากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียจากแอปพลิเคชัน โดยให้เหตุผลว่ามีความเสี่ยงต่อความมั่นคงของชาติอย่างรับไม่ได้ อ้างอิงจาก ซี เอ็น บี ซี นะคะ จริงๆขอเสริมตรงนี้นิดนึง คำนี้เนี่ยแปลว่าให้เหตุผลว่านะคะ แต่มันจะแปลคล้ายๆคำว่ากล่าวหาได้ด้วย กล่าวหาคือเรากล่าวหาลอยๆด้วยนะ เราไม่ได้มีเหมือนแบบ proof จริงจังอะเรากล่าวหาลอยๆ เฮ้ย คนนี้ทำผิด หรือว่าสิ่งนี้ไม่ดี กล่าวหาลอยๆ เหมือนแบบ อืม แล้ว proof อยู่ไหน แล้วแบบอันที่แบบเราสามารถพิสูจน์ได้อยู่ไหนนะคะ คำนี้ก็อาจจะเจอในสนามสอบ ลองจดๆดูนะ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเยลลี่นะคะ สวัสดีคุณสิริวัล สวัสดีคุณอิงวี่ค่ะ ลิงก์ Open Chat อ่า เข้า Open Chat ได้นะคะ เดี๋ยว เอ่อ เอ๊ะ ปักหมุดยังไงอะทำไมวันนี้ปักหมุดไม่ได้ แปลกจัง อ๋อ นี่ไง โอเค มา ต่อมานะคะ จากแหล่งข่าวที่สองก็คือ ซี เอ็น บี ซี นั่นเองเนาะ เขาบอกว่า TikTok is not what it appears to be on the surface. It is not just an app for sharing funny videos or memes. That's the sheep's clothing. อันนี้ครูชอบมากเลย ชอบคำนี้มากเลย sheep's clothing นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาแกะสำนวนกัน จริงๆ อันนี้เป็นสำนวนนะ TikTok is not what it appears to be on the surface. It is not just an app for sharing funny videos or memes. That's the sheep's clothing, he said in the letter. At its core, TikTok functions as a sophisticated surveillance tool that harvests extensive amounts of personal and sensitive data นะคะ เราจะเห็นว่าอะไร เราจะเห็นว่ามันมีศัพท์อะไรบ้างเอ่ย มันมีศัพท์ appears to be อืม appears to be แปลว่าดูเหมือนจะเป็นนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก on the surface on the surface แปลว่าอะไร แปลว่ามองเผินๆ ก็คือเหมือนแบบบนชั้นผิวหนังมองเผินๆ อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มีอะไรอีก มี sheep's clothing อ่า sheep's clothing เนี่ยมีที่มาที่ไปนะ มันมาจากอันนี้ค่ะ a wolf in sheep's clothing นะคะ นั่นก็คือหน้าเนื้อใจเสือนั่นเอง เหมือนแบบหมาป่าที่อยู่ใน อ๋อที่ใส่ชุดแกะอะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนแบบ อุ๊ย จะใจดีแต่จริงๆเนี่ยชั่วร้าย เออ เขาเปรียบเทียบนะคะ คนคนนี้ที่แบบร้องเรียน TikTok เนี่ยเขาเปรียบเทียบว่า TikTok เนี่ยมองเผินๆดูเหมือนแบบ เฮ้ย แชร์วิดีโอตลกๆ แชร์มีมตลก แต่อันนั้นน่ะคือภายนอก ข้างในอะมันน่ากลัว อ่า เขาเปรียบเทียบแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า core core ก็คือแก่นนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย มี functions functions แปลว่าทำหน้าที่นะคะ แล้วก็มี surveillance tool surveillance tool เนี่ยจะแปลว่าเครื่องมือสอดแนม แล้วก็มี sophisticated อ่า sophisticated แปลว่าซับซ้อนนะคะ แล้วก็มี harvest harvest เนี่ยจะแปลว่าเก็บเกี่ยว แล้วก็จะมีข้อมูลส่วนบุคคลที่มีความอ่อนไหวนะคะ อันนี้จะเป็น personal and sensitive data เนาะ แล้วก็จะมีเอ่ออย่างกว้างขวางเนาะ อย่างกว้างขวางก็จะเป็น exten- เอ่อ extensive amounts นะคะ ประมาณนี้ก็คือพอแกะศัพท์ได้เราก็จะได้แบบเยอะ เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าในไลฟ์วันนี้เนี่ยคุณครูอยากให้โฟกัสสำนวน สาม สำนวนเนาะ ก็คือจะมีอันนี้ จะมี parent company จดได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาทำ quiz กัน สาม ข้อเนาะ อ่ะ มี parent company ที่แปลว่าอะไร ที่แปลว่าบริษัทแม่ มีอะไรอีก มี on the surface ที่อยากให้โฟกัสก็คือมองเผินๆนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายก็คือ sheep's clothing อ่ะ sheep's clothing ก็คือหน้าเนื้อใจเสือนั่นเองนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ค่อยไปทวน ค่อยไปแบบจดก็ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นศัพท์ที่คัดมาให้และเป็น สาม สำนวนที่อยากโฟกัสวันนี้นะคะ อ้างอิงจาก สอง เว็บนี้เนาะ เอาข่าวมาจาก สอง เว็บนี้ อ่ะ มา มาดูวันนี้ค่ะ มองเผินๆจำได้ไหมว่า on the อะไร มองเผินๆ on the อะไร ตัวอย่างประโยคถ้าสมมติไม่ได้แบบ ไม่ใช่ข่าว TikTok แล้วเราจะใช้ยังไง เออ on the จุดๆ they seem to have a fairy tale marriage but those close to them know it isn't so simple นะคะ ก็คือมองเผินๆเนี่ย พวกเขาเนี่ยดูเหมือน เอ่อ ดูเหมือนจะแบบอยู่ด้วยกันอย่างแบบดีนะคะ fairy tale แปลว่าอะไร fairy tale เนี่ยก็คือจะพูดแบบจะเป็นพวกแบบ Snow White Cinderella ก็คือเหมือนแบบเป็น happy ending อะไรอย่างนี้นะ ก็คือเขาเปรียบเทียบว่าเหมือนแบบเป็น happy ending ก็คือแบบมีความสุขอะไรเงี้ย เป็นการแต่งงานที่มีความสุข มองเผินๆเนี่ย พวกเขาดูเหมือนจะมีการแต่งงานที่มีความสุข happy นะคะ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าอะไร but แต่ those close to them อ่ะ those close to them ก็คือคนที่แบบใกล้ชิดกับพวกเขาเนี่ย know รู้ รู้ว่ามันเนี่ยไม่ได้ simple อ่า ไม่ได้ simple ก็คือไม่ได้เหมือนแบบง่ายๆ แสดงว่า เอ้ย อาจจะไม่ได้ happy หรือเปล่า อาจจะแบบซับซ้อนกว่านั้นหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มีใครจำได้ไหมเอ่ยว่ามองเผินๆ มองเผินๆเนี่ย เราใช้ on the อะไร อ่า จำได้ไหมเอ่ยว่ามองเผินๆ เราใช้ on the อะไรเอ่ย เริ่มต้นได้ตัว S อืม on the อะไรสักอย่าง จำได้ไหมเอ่ย อ่ะ มา เฉลยดีกว่า on the อะไร มองเผินๆ มองเผินๆนะคะ on the surface อ่า on the surface ก็คือมองเผินๆแล้ว พวกเขาเนี่ยดูเหมือนจะมีการแต่งงานที่แบบมีความสุข เหมือนจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่คนที่ใกล้ชิดกับพวกเขาเนี่ยรู้ว่ามันไม่ได้แบบง่ายๆ มันไม่ได้แบบ simple ขนาดนั้น อาจจะแบบซับซ้อนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติเราอยากใช้แบบในชีวิตประจำวัน เราก็สามารถพูด on the surface ก่อนเลย เช่น on the surface she seems to be nice อ่า on the surface she seems to be nice she seems to be nice นะคะ มองเผินๆเนี่ย เธอดูเหมือนจะแบบ nice หรือว่าใจดี แล้วก็ต่อ but อ่า but อะไร but she is very cruel อ่า แต่เธอเนี่ยโหดเหี้ยมมากเลยนะคะ ใจร้ายใจดำมากเลย แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือลองไปแต่งประโยคกันนะ on the surface ก็จะใช้ประมาณนี้ ต่อมาอันนี้ค่ะ บริษัทแม่ อ่า บริษัทแม่มีใครจำได้ไหมเอ่ยว่ามันคืออะไร เราจะเป็น mother company เออ หรือว่า parent company ไหน คิดว่า mother company กดหนึ่ง คิดว่า parent company กดสองให้หน่อยค่ะ อ่า มีช้อยช่วยนิดนึงเนาะ บริษัทแม่ บริษัทแม่ใช้ mother company หรือ parent company อ่า โอเค คุณสิริวัลนะคะ ตอบเป็นสอง คุณพงศธรตอบเป็นสองอ่า ถูกต้องก็คือใช้เป็น parent company นะคะ บริษัทแม่ เออ อย่าเผลอเป็นแบบ mom company mother company ไม่ใช่ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เขาจะใช้เป็น parent company เนาะ ก็จะเป็น A parent company is a single company that has a controlling interest in other company or companies นะคะ นั่นก็คือเอ่อบริษัทแม่เนี่ยเป็นบริษัท single บริษัทแบบเดี่ยวๆนะคะ บริษัทหนึ่งที่ควบคุมอืมควบคุมบริษัทอื่นๆอ่าบริษัทอื่นๆ ก็คือเป็นบริษัทแม่ที่ควบคุมบริษัทอื่นๆ ประมาณนี้นั่นเองนะคะอ่ะโอเค ทีนี้เรามาดูสำนวนที่สามของเรา สำนวนที่สามของเรานะคะ a wolf in sheep's อะไรสักอย่างอ่าจำได้ไหม หน้าเนื้อใจเสือ อุ้ยตายแล้วหน้าเนื้อใจเสือ เสือคือ tiger ใช่เปล่า ใช่ tiger เปล่า <laughs> ใช่เปล่า เนื้อ เนื้อคืออะไร เนื้อ beef หรือเปล่า อุ้ย ไม่ได้ หน้า หน้า face face beef heart tiger no ไม่ได้นะคะ อย่าแปลตรงตัว เพราะสำนวนใครสำนวนมัน เออ สำนวนใครสำนวนมัน ภาษาอังกฤษก็สำนวนหนึ่ง ภาษาไทยก็สำนวนหนึ่งนะคะ ระวังนิดหนึ่งเนาะ A wolf in sheep's อะไรจำได้ไหม เดี๋ยวขอให้ choice ละกันนะคะ choice ที่หนึ่งคือ dress choice ที่สองคือ clothing อ่า A wolf in sheep's dress หรือว่า sheep's clothing ดี ตอบหนึ่งนะคะ คุณยาลีตอบหนึ่งอ่า ได้ไหมได้ไหม ถ้าเป็นอันนี้นะคะ หน้าเนื้อใจเสือเนี่ย จะเป็น a wolf in sheep's อะไรเอ่ย มีคำตอบไหมเอ่ยหนึ่งนะคะหนึ่งเนาะอ่าจริงๆ อันนี้นะคะ a wolf in sheep's clothing อ่า clothing นะคะ หน้าเนื้อใจเสือ เข้าใจว่ามันเป็นสำนวนเราจะแบบอืมอะไรนะอะไรอย่างนี้ That's the sheep's clothing นะคะ หน้าเนื้อใจเสือก็คือเฮ้ยภายนอกดูเหมือนจะแบบใจดีดูเหมือนจะดีแต่ภายภายในอะไม่ดีนะคะ เหมือนแบบหน้าเนื้อใจเสืออะไรเงี้ย เหมือนแบบหมาป่าที่อยู่แบบที่ใส่เสื้อที่เหมือนแบบเป็นแกะอะไรอย่างนี้ เออ ประมาณนี้นะคะ เช่นอะไร เช่นตัวอย่างประโยคเนาะ My grandfather was a wolf in sheep's clothing. He looked like a sweet old man, but he was really mean. อ่า อันนี้แปลว่าอะไรเอ่ย อันนี้แปลว่า คุณตานะคะ ตาหรือว่าปู่ก็ได้ เออ อุ๊ย คุณตาหรือว่าปู่ก็ได้นะคะ เป็นหมาป่าในเสื้อคลุม เสื้อคลุมแกะ เออ ถ้าแปลตรงตัวนะ หมาป่าในเสื้อคลุมแกะ แต่ว่ากำลังพูดว่าตาหรือปู่ของฉันเนี่ยหน้าเนื้อใจเสือ อืม ก็คืออะไร ก็คือขยายความนะคะ เรามีตรงนี้เนาะ ขยายความว่าเขาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นผู้ชายที่ sweet sweet เนี่ยไม่ได้แปลว่าหวานแบบรสชาติหวานอย่างเดียวนะ แต่แปลว่านิสัยดี นิสัยอ่อนหวานเนาะ แล้วก็ old old ก็คือแก่เนาะ ก็คือเหมือนจะเป็นเหมือนแบบตาแก่ ตาแก่ที่นิสัยแบบนิสัยดีอ่อนหวานอะไรอย่างนี้ แล้วก็ but แต่เขาเนี่ย mean mean คืออะไร mean คือใจร้าย คือดูเหมือนจะใจดี แต่จริงๆใจร้ายอย่างนี้นั่นเองนะคะ ก็สามารถไปใช้กับคนได้ด้วยเนาะ ถ้าสมมติแบบคนภายนอกคนนี้ดูเหมือนแบบใจดี แต่จริงๆอ่ะใจร้าย ก็สามารถใช้เป็น a wolf in sheep's clothing แบบนี้ก็ได้เนาะ อ่ะ เรียบร้อยสำหรับไลฟ์วันนี้นะคะ เราได้เรียนหลายคำเลยเนาะ ก็คือแกะศัพท์จากข่าว แล้วก็คุณครูโฟกัส สาม สำนวนที่ดึงมาจากข่าวเนาะ คุณครูขอตัวเลขหน่อยละกันวันนี้ยากง่ายประมาณไหนนะคะ อ่ะ ห้า ถ้ายาก หนึ่ง ถ้าง่าย เก้า เข้าใจขึ้น สิบ ได้ทวนนะคะ แล้วก็ สิบห้า ความรู้ใหม่ โอเค ไหนดูซิเป็นยังไงบ้างเอ่ยโอเค คุณศิริวัลบอกว่าค่อนข้างยากนะคะ เข้าใจขึ้น ได้ทวนความรู้ใหม่ โอเค แสดงว่าไลฟ์หลังๆนี้ค่อนข้างยากนะ จะแบบ สี่ห้า ตลอดตลอดเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเราเริ่ม เราเริ่มมาทางแบบการอ่าน การแกะศัพท์แล้ว แล้วบางทีแบบ เออ ศัพท์พวกนี้เรา เราไม่รู้ แต่ก็ดีนะ ถ้าเราศัพท์ไม่รู้เราก็เหมือนแบบขยาย ค่อยๆเพิ่มคลังคำศัพท์ของเรานะคะ ตอนแรกอาจจะยาก เพราะเราเพิ่งแบบเพิ่งมาแตะเขา เพิ่งแบบ เพิ่ง เพิ่งเรียนรอบแรก แต่พอทวนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายขึ้นแล้วนะคะ เป็นอย่างนี้กับทุกหัวข้อเลย ไม่ว่าจะเป็นทักษะไหนเนาะ โอเค เรียบร้อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่มาดูไลฟ์วันนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็แกะศัพท์จากข่าว TikTok ที่กำลัง เอ่อ กำลังแบบเป็นประเด็นอยู่เนาะ แล้วก็ได้เรียนรู้สำนวน สาม สำนวนที่คัดมาให้นะคะ on the surface parent company แล้วก็ a wolf in sheep's clothing ยังไงก็ลองนำไปใช้กันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ ขอให้นักเรียนทุกคน เอ่อ เก่งภาษาอังกฤษขึ้นขึ้นไปอีกเลยนะคะ ไว้เจอกันทุกๆวันจันทร์พฤหัส เอ้ยไม่ใช่จันทร์สิ อังคารพฤหัสอาทิตย์ตอน สองทุ่มถึง สองทุ่มครึ่งนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ